10แล้ว10แล้ว10แล้ว ทางไหนไปทางไหนวะเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นทางไหนมาได้ผมก็มาหมดนะ ไปทางนู้นไปไงวะ ไปไงวะ อ๋อมีบันไดขึ้นได้เหรอ เอาได้ เฉยเลย อะไร โอ้โหเป็นวิวที่สวยงามจริงๆนะครับเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้หันมุมกล้องนะเขาหันให้เอง ผมว่าไปตรงโอ้โหกลางเรือโจรสลัดตรงนั้นแม่งมีบูแน่ๆ เสือขาดไปแล้ว น่าจะใกล้จบ
Too quiet.
ควาย ไปเงียบๆแย่ ไปเงียบๆโอเคเงียบจริงเปล่า มันเงียบตรงไหนวะเนี่ยโอ้ my god โอ้โหแล้วกูใช้ โอ้โหโอเค โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ได้จะกดนี่จะกดใช้ปืนโอเคเอาเรียบร้อย เออโอเคกูแม่น เออ reload แป๊บ reload ก่อน ไปไหนวะเมื่อกี้ เออโอเค อะไร แม่นผมแม่นบอกเลยเรียบร้อยบีบปะ โอ้ยโอ้ย เออ headshot เออตายกลางอากาศไหนไหนโอ้ธนูเหรอ คนที่เล่นธนูได้มีผมคนเดียว เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ shit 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 โอ้โห โอ้ยจะ ศพกระตุก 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 ไม่เล่นเดี๋ยววะ ไม่เล่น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 เฮ้ยมันปาอะไรมาวะ ฝั่งไหนกะโอ้นี่โอ้โหอัดหน้ากูเลย เจนโอ้ยไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวนู่นนู่นนู่นโอ้ยเวละ อ้าวกระสุนหมดอีบ้าเรียบร้อยโอเค ได้เออ ลอยมาเอาบ้าเอ้ย เออ reload reload โอ้โหโอ้ยไฟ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 ไม่เอากลัวไฟกลัวไฟ shotgun นะเว้ย มี shotgun มี shotgun โอ้ยช็อตหน่อยเออช็อตให้หน่อยดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอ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  เปลี่ยนปืนครับเออเอากระบอกนี้แหละ headshot ยังไม่หมดยังไม่หมดเลยอีกตัวนึง หลังผัว แต่วะ เรียบร้อย <laughs> มีแค่มีดอะอย่าโอ้โห กายจะเก็บของซะหน่อยมาให้กูเก็บซะด้วย อะไร ว้ายขาด อ่ะเรียบร้อย <laughs> ฆ่าเพื่อนตัวเองซะแล้วกูไม่ได้เก็บของเฮ้ย อีหรือเปล่าอีไหมอีไหมโหลดเกม โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว โอ้ขึ้นงี้เลยเหรอเอาขึ้นอ๋อขึ้นไปตามไอ้นี่ครับ ไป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  อะไรเออเรียบร้อยโอเคขอบคุณครับที่ให้ความร่วมมือ กระโดดไปก็โอเค กระโดดโอเคถึงขึ้นอีก มึงยังไม่อยากตายตายไปเถอะ มันหัวเราะมันหัวเราะ หัวเราะ โอ้กูจะยิงมันยังไงเนี่ย โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit กูเกาะถูกปะเนี่ย เฮ้ย เอ้ยโอ้โห โอ้โหอะไรครับเนี่ยอย่าไปโอ้โห กางเกงกูขาด โอ้โหไอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ลงลงลงเออ อู้ มันไม่ให้กูพักหายใจ เออ นี่มันยิงไม่ทันหรอกไอ้ชิปโอเค ไปกด spacebar เฉยเลย นี่มันสไปเดอร์แมนชัดๆชิปโอเค ชิป หายแล้ว เออกูว่าแล้ว shotgun จริงๆด้วย เออ ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ อย่าบอกนะ ลงน้ำโอ้โหกูต้องมาหนีตายบนน้ำอีกแล้ว กูมองไม่เห็นเพื่อนเออเอารอดแล้วเหรอ ขึ้นไปทั้งสูงกูตกลงมาสู่ ห้วงอเวจีด้านล่างอีกแล้ว แม่เจ้า หากระสุนปืนก่อน <laughs> ศพเมื่อกี้ฆ่าได้ตั้งเยอะเก็บไม่ได้เลยสัก ศพอ่ะโอ้
Something tells me the others found the easier way down.
ตายแล้ว มีของปะเนี่ยทางนี้มีของปะ เมื่อกี้ละเอ้าเดี๋ยว ทางไหนวะ เดี๋ยว มาผมมาถูกทางปะเหมือนมาไม่ถูก เอ้าโอ้ไปตามแม่น้ำเหรอ ใช่ปะเออน่าจะใช่ครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีรูปะอันนี้รูปะ รูใช่ปะโอ้รู <laughs> นึกว่าไปตามทางแม่น้ำมีรูครับมีรูมีรูโอเคโอเคลอดช่องมีของให้เก็บเปล่า โฮ
Made it.
โอ้นี่มันอะไรกันเรือโจรสลัดเกยตื้น <laughs> ลืมเห็น เฮ้ยโอ้โห ของทั้งนั้นเลยของเก็บทั้งนั้นเลยเอ้ยลอยอีกแล้วลาล่าลอยอีกแล้ว ลาล่าครอฟเย้ โอ้ของเยอะจัง โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าแมปมันใหญ่มาก เฮ้ยมีข้างบนด้วยข้างบนมีป่ะขอไปดูก่อนขึ้นได้ป่ะเนี่ยขึ้นได้เช่ เย้มีโอ้กระสุนปืนขอบคุณครับ เฮ้ยคัตเตอร์ เจ้า อ้าวเก็บโอเค15เลยเหรอเยอะไปเปล่า <laughs> ผมหาไม่หมดหรอกอย่างเงี้ย มีอะไรอีกวะไปข้างล่างนี้ลงได้อะ เอาไปทำอะไรอะเดี๋ยวนะ ระเบิดเหรอ โอเค ล่วง อ้าวไม่ล่วงว่ะเอ๊ะธนูเหรอ โอเคดึงโอ้จะ ลงน้ำ โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมลองก่อนนะว่ามันคืออะไรเฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว เอาไว้ทำอะไรหนอเอาไว้ปีนเหรอหรืออะไร ผมไม่รู้ครับเอาไว้ค่อยทีหลังดีกว่า ผมยังงงๆอยู่เลยตอนนี้แมปตรงไหนเป็นตรงไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวเขาให้เราไปตรงนู้นขอฟาร์มตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะพี่ แป๊บนึงนะ เฮ้ยข้างบนเฮ้ยข้างบนตรงนี้ไปได้ ไปไงอะ ดูเหมือนข้างบนตรงนั้นจะไปได้ด้วยครับไปได้แน่นอนอยู่แล้ว แต่เราจะไปยังไงนั่นแหละประเด็น เฮ้ยนี่ให้กระโดดข้ามข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแป๊บ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะ โอ้โหมันไกลมากเลยนะ ไกลจัดเลยนะเนี่ย ถึงเหรอ ถึงเหรอลาล่า ลาล่า ไม่ลองไม่รู้โอเครู้แล้วไม่ถึงครับ เอ๊ะหรือมันมีอะไรให้เฮ้ย ตรงนั้นก็ไปได้เหรอตรงนั้นก็ไปได้ครับ โอ้โหมีเยอะเลย เยอะจัด เฮ้ยตรงนี้ไปได้ขอไปดูหน่อย เดินหน่อยเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย กระโดดคือโอ้ไปได้จริงไปไม่ได้วะ <laughs> ไม่ได้ครับเขากันไว้ให้เอ้ยนี่ไงใช่ป่ะเฮ้ย เอ้ยนี่หรือเปล่าให้ปีนหรือเปล่านี่เปล่า มานี่ ให้ผมให้เขาให้เราปีนหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ ให้ยิงระเบิดเหรอเดี๋ยวผมขอลองกันนะฮะ ไม่ได้กูไม่ได้จะโอ้ย กด อะไรนะไฟกดไฟอะไรนะ อ๋ออันนี้ถูกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ระเบิดปะเนี่ย เหมือนจะระเบิด เอ๊ะหรือใช้ปืน เอ้าปืนเสือกไม่มีกระสุน เอ๊ะหรือจุดไฟอะไรยังไง เอ๊ะทำอะไรวะ ผมงงอะทำอะไรอะอันนี้คือทำอะไรเดี๋ยวผมขอหาดูก่อนนะแป๊บนึง หาไม่ได้ครับ ผมขึ้นไม่เป็นอันนี้ทางลงมาจากเมื่อกี้ครับลงมาข้างล่าง ทางนี้ไปไหนได้ ผมได้ยินเหมือนเสียงคนสตาร์ทรถเย้มีของ แค่นี้ก็อุ่นใจโอ้โหมีให้ฟาร์มเยอะเลย กว้างมากที่นี่ โอ้โหตัวนี้ก็มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่คืออะไรอะ คืออะไรอะ จุด คืออะไรเก็บอะไร ฮะ นานี้ What is this มันคืออะไร ไว้โอ้1/5มีอยู่5อัน เดี๋ยวนี้พี่นะขอกลับไปดูกันนะครับแป๊บหนึ่ง มีหมูด้วยมีหมูด้วยเดี๋ยวผมว่าเราค่อยไปทางนั้น เอ๊ะหรือเราไปดูเลยก็ได้ไปดูเลยครับ เอ๊ะเดี๋ยวมันได้ยินเสียงคนสตาร์ทรถเลยเฮ้ยทางนี้เปิดได้เปิดได้อันนี้เปิดเฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยจริงดิเอาจริงเหรอเอาดิ เอา
That won't work.
นี่ไง ดึงได้ปะไม่ได้ครับ เอ๊ะมันลากได้ปะเนี่ย รู้สึกอยากลากมากเลยเฮ้ยอะไรปลดล็อกด้วย เอ๊ะ มันต้องทำยังไงนะ เอ๊ะคิดไม่ออก คิดไม่ออกจริง มันต้องมีต้องเอาระเบิด
Can't do that yet.
แบบนี้ปะ ระเบิดไอ้เนี่ย หรือว่าปืน ไม่ใช่ อุ้ย ผมว่ามันต้องมีระเบิดให้เอามาแน่เลย เดี๋ยวผมขอลองหาดูกันนะแป๊บนึง หาไม่ได้เลยอะ หาไม่เจอเลย ไม่รู้จะเอาอะไรไปไอ้ระเบิดอันนี้เมื่อกี้น่าจะใช่อะแต่ผมระเบิดไปแล้ว <laughs> ยิงทิ้งไปแล้วด้วยตายแล้วทำไงดีอะทีนี้ ทำไงดีอะทีนี้ ทำยังไงดีผมว่าอันนี้น่าจะยังไปไม่ได้หรอก เฮ้ยมีปูด้วย ปู อ้าว ปลดล็อกซะด้วย <laughs> ปลดล็อกเฉย เป็นของดีครับ ปูเป็นของมีค่า จะทำยังไงดีวะเนี่ย ผมขอลองหาดูอีกหน่อยนะแป๊บหนึ่ง น่าจะต้องอัพของหรืออะไรก่อน เพื่อที่จะไป ทำนู่นทำนี่ใครสตาร์ทรถวะ รถ มีรถด้วยเหรอแถวนี้ ใครสตาร์ทรถนักหนาวะรถหรือเปล่าหรืออะไร ขอดูกันครับแถวนี้เผื่อมีของ เดี๋ยวสุสานนั้นค่อยว่ากันทีหลัง น่าจะต้องอัพอะไรก่อนแต่ตอนนี้ผมอัพเกือบเต็มแล้วแต่มันมีหลายอันที่ยังไม่ปลดล็อก เฮ้ย เหมือนเขาหยุดเหมือนเขาหยุดเหมือนเขาหยุด แอบปะเนี่ยต้องแอบปะ โอเคย่อได้ครับย่อได้ เฮ้ย นั่นแซม แป๊บหนึ่งนะแซมขอเปิด พวกมึงมากันได้ยังไงวะเนี่ยพวก เขามากันได้ยังไงครับเนี่ยผมต้องเผชิญโชครถบัสจักรยานรถเบนซ์มอเตอร์ไซค์อะไรทุกสารทิศ เขามากันได้สบายเลยเหรอเนี่ย พวกเขาเก่งกันจัง สตาร์ทเรือดีกว่าไม่ใช่รถ
Sam, I'm here. Lara!
เฮ้ยโดนแตะอัง
Alex will be sorry he missed out on this.
อ๋อไม่ใช่ หยอกหยอกหยอก
Yeah.
Where is Alex?
Heading over to the Endurance to grab some tools for Reyes.
Jonah, give the hoist a try.
This has got to be our best chance, right?
We've got to try.
I'm glad you decided to join us, Lara.
What can I do to help?
Help Jonah.
อันนี้ผมต้องทำด้วยปะเนี่ย อันนี้ผมต้องเล่นด้วยปะอ๋อไม่ต้อง อ๋อดึงเปิดนะครับ เว้ยเลย
We'd be able to lift it more smoothly with some kind of block and tackle.
ต้องใช้ไฟอ่ะ
You're right. I should be able to fashion one from some pulleys.
ต้องใช้ ไฟครับ
There might be some on that rigging we can use. I'll check it out.
Be careful, Lara.
โอเคเราต้องไปไหนเราต้องไปเปิดอะไรสักอย่าง โอ้ my god
I'm gonna see if I can get this gun working.
อะไรคะนี่
All right.
อะไรกันคะ
I'll dismantle the setup and get everything ready for the flight.
อะไรกันคะถึงอยู่แล้ว เออ
Just stay out of the way.
ไฟอ่ะ เอ้า
You think you'll
ยิงกดผิดไป กดเมาส์กลางเฉย
Bit of cleaning. They'll work.
ผมขอดูแถวนี้ก่อนนะครับเผื่อมีของดีแถวนี้โอเคอุ้ยใครไลน์มาพูดผิด อันนี้อะไรกัน เฮ้ยปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน ดึงได้ปะเนี่ย ไม่ได้
Got to find something stronger.
อุ้ยเสียงอะไร แถวนี้น่าจะมีของดิ ต้องมีของมากกว่านี้ครับก่อนที่เราจะไป บุก <laughs> ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนแหละฝั่งนั้นอะไม่คนก็ไอพวกซามูไรตัวใหญ่นั่นอะผมว่าต้องได้สู้แน่นอนยังไม่ได้สู้เลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกัน เฮ้ยไอ้นี่ไงไอเนี่ยอะไรวะ ที่ปลดล็อกไอ้5อันนะครับ โอ้ เย่2อันแล้วครับโอเคไปดีกว่าครับ รีบๆจบ จะได้จบเกมไวน่าจะใกล้จบแล้วครับ มีอะไรอีกวะ น่าจะมีอยู่อีกนะครับแต่ผมยังไม่ทั่วโอเค ไปกันเลยดีกว่า อุ้ยมีกล่องอยู่บนนั้นด้วยเห็นป่ะครับ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ โอเคมี อุ้ย ไอ้ทางนี้เรามาอุ้ยติดเสาทางนี้เรามาแล้วครับ โอเคปรูปรูปรูจะหนีบขาปะเนี่ยขึ้นได้ปะครับเนี่ย น่าจะขึ้นได้นะ เอาขึ้นไม่ได้เหรอ ผมต้องไปทางไหนเนี่ย ต้องไปทาง ปุ๊บขึ้นไม่ได้ครับ <laughs> น่าจะยังขึ้นไม่ได้ตอนนี้มากกว่า น่าจะมีไอเทมเพิ่มนะผมว่า โอเคเดี๋ยวเราไปตามทางก่อนดีกว่าครับ มาทางนี้เอ้ยโอ้ยตาดีซะด้วย โอ้แหลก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 สีมันเนียนกับทะเลมากเลยครับ ไอ้คัตเตอร์นี่ มี อะไรอะเปล่า เอ้ยอันนี้มันเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าน่าจะใช่ ผมว่าน่าจะได้นะผมว่าน่าจะได้แน่ๆเลยอะ ลอง เอาไม่ได้ว่ะโทษครับโทษ อาการคิดไปเองมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไป ให้ไว โอเค เอ้ากระโดดลงมาจากตรงนี้ก็ได้นี่หว่า ผมไปหาดูทางนี้ถ้ายิงนกจะโดนปะ คิดว่าโดนไหมครับ ไม่โดนปะรออีกรอบ อ้าว โคตรแม่น ทำไมเล่นเกมนี้แล้วแม่งกูแม่นจังเลยวะ ต้องเช็คให้ดีนะครับ ไอเนี่ยผมว่ามันต้องเอาไประเบิดไอ้นั่นแน่เลยอะไอถ้ำสุสานนะครับ ถึงปะเนี่ยกด E ผมต้องกด E เผื่อไว้ตลอดเลยนะไอแบบเนี้ยอย่างกับเล่น Far Cry ขอดูก่อนนะครับว่าเผื่อมีของ ไม่มีเลย ไม่มีอะแก ต่อครับไม่มีก็ไปต่อ ทางไหนเอ่ยอ๋อทางนี้โอเคเกือบไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งมันผิด เย้โอ้คัน ทางโอเคขึ้นไปเย้ มีของ กูต้องข้ามไปฝั่งนู้นรู้ได้ไงว่าไปเปิดอะไรอยู่ไหนวะเนี่ย ฉลาดเกินไปแล้วนะพวกเธอ ก็ลองมาเผื่อฟุก
Amazing.
Amazing
Portuguese. Looks to be early 18th century.
Amazing เฮ้ยรูอยู่นู่นอ๋อเกือบขึ้นตรงไปแล้ว เฮ้ยจ้า โอเค โอ้โหเรือมาอำปางอะไรแถวนี้เต็มไปหมดเลยครับ อุ้ยเฮ้ย
Who the fuck are Sounds like they got guns.
I don't know. Let me think.
มี คน
Reyes been dead for hours. We're cut off, brother. What
อยู่ไหนวะ
the hell are we gonna do?
ผมไม่เห็นน่ะ
Damn it. Shut up for a second. Let me think. Something's going on.
โอ้อยู่นี่
You saw the smoke coming from the mountain.
มีกี่ตัววะเนี่ย ขอเผาของก่อนได้ปะ
Could mean anything.
ได้ครับ <laughs> มันจะได้ยินเสียงของหล่นปะวะ
Wait, you think that's a good idea?
ไม่ได้ยินว่ะ
Maybe we should just wait here for the next ship.
Yeah, we'll be waiting a long goddamn time.
มีกี่คน วะ มัน
Something's wrong, brother. Get your shit ready. We leave at sundown.
รอให้มันคุยกันจบก่อนดีกว่าวะ เฮ้ยเวน เอาเวนผมกดผิดปุ่มว่ะ รู้ปะนะรู้แล้วครับมีสองคนปะ อุ้ยเวนเฟล อะไร อ้าวมีสองคนครับโอเค โอ้โห ลงไปเอาศพมันได้ปะน่ะศพมันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นศพมันแล้วครับไม่เห็นศพเขาแล้วเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมกดไปเผลอกดคลิกเมาส์กลางตลอดเลยอะเวนเอ้ย โห อะไรนักหนาวะเนี่ย ชึบ โอเคโอเคหายละหายละ ทางไหนอ๋อโอเคต้องเลี้ยว ไปอีกไปอีก ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้น ไม่ขึ้นอ่ะ ขึ้นดิขึ้นก่อนอ๋อโอเค มันต้อง spacebar ด้วยโอเคหนึ่งสองถึงปะเนี่ยถึงเฉย <coughs> เป็นผมไม่ถึงนะ ผมต้องโดนแมงมุมกัดก่อนอ่ะถึงจะถึง เฮ้ย
There it is.
โอ้นึกว่ามันยังอยู่ ทางนี้เหรอ โอ้ขึ้นได้ด้วย เฮ้ย ไปทางไหนวะ ไหนวะเขาให้เราทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆนะ โอเคครับไม่น่ามีอะไรละ ขึ้นมาทำไมวะ อ๋อขึ้นมาเอาปก ขึ้นมาเอาปกไงนี่ไง เออ ขึ้นมาเอาปก <laughs> กระโดดได้ปะเนี่ยหนึ่งสองอะโจ โอเค ยิงอันนี้ใช่ป่ะ จัดไป เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย โอ้โห มาเป็นทางให้สักขนาดนี้ คืออะไรอ่ะ ล้อ ตึงตึงตึงไอเทมใหม่ครับ ทำใช้ไงมันคืออะไรอ่ะ
The thing's falling apart.
เฮ้ย
Let's get out of here.
Stay where you are. It might be them.
เสียงดังขนาดนี้ไม่รู้ตัว
Just shut up and get behind something.
เออ มันเห็นปะเนี่ย อ้าวเฮ้ย
Help me out here!
กูยืนมาตั้งนานมึงไม่เห็นโอ้สามตัวด้วย อุ้ยอุ้ยโอ้โหธนูหนึ่งครับธนูหนึ่ง จะประลองความแม่นกับผมเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟไหม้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  headshot หมดยัง หมดแล้วครับพวกมันยังอยู่พวกมันยังมีตัวตนอยู่แถวนี้เลยครับเสียงดังมันก็ไม่ได้ยินด้วยนะ แกกลับไปที่เดิมปะน่าจะใช่ อุ้ยกดผิดกดผิด
This was
เฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรลืมดูโอ้ยบ้าเอ้ย ไม่เป็นไรครับขออภัยด้วยรอบหน้ารอบหน้า รอบหน้าไม่พลาด แต่ก็ไม่แน่ <laughs> ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน spacebar ว้าง ชิป มันอุ้ยเกือบมองไม่เห็นเมื่อกี้ ชิป ต้องเดินผ่านน้ำเองอีกโอ้ตาย ไปไหนเนาะ เฮ้ยเฮ้ย ใครยืน รออยู่ โจนัส มาแล้วมาแล้วมาแล้วกระโดดกระโดด วิ่งมันไม่เฟี้ยวต้องกระโดด ไหน อุ้ย ทำอะไรเมื่อกี้อะไรปลดล็อกอะไร
Thanks.
Thanks อ๋อเอามาดึง
What's wrong?
มีอะไรหรือ
Alex should have been back by now.
เฮ้ยใครยิงอะไรวะ ไอ้ ด็อกหรือเปล่า
Stop working.
ไอ้ด็อกจริงด้วย
Jonah, help!
มึงยิงใครอ่ะกูยังไม่เห็นใครเลย มึงหลอนปะเนี่ย
How many are there?
I don't know.
Are you hurt?
I couldn't see anyone.
<sighs> Must have scared them off. Feel like I've run for miles.
And you've barely broken a sweat.
Must be fitter than I thought.
You could have led them straight to us, like you did back at the palace.
What?
That's not how it was, Lara. They caught me while you were getting Sam.
What the hell's this about?
They said it was the only way they'd let you and the others live. I tried to warn you.
We don't have time for this. Look, I don't know what the problem is between the two of you, and to tell you the truth, I don't much care.
I was only hoping that
Look, another word and I swear to God, I'll start smashing that expensive dentistry of yours.
Stop, stop, stop. If we fight amongst ourselves, then we lose.
You're right. Which is why this is not happening, okay?
I'm going after Alex. Where were the tools?
The engine room. Look, he can take care of himself, Lara.
Good. Then we'll be back soon.
อยากเอาปืนฟาดหน้าไอ้ด็อกสักที
Lara, wait!
เช็ดโดอะไรวะเนี่ย
Take this bow. I've been saving it for you ever since you found it.
โอ้ my god โอ้
It's powerful. You can shoot an arrow like you almost hit.
Arrow ใหม่ครับคุณผู้ชม
Thank you, Jonah.
โอ้ my มีเป้าเล็งซะด้วย อัปเกรดใหม่ มิติใหม่แห่งการอัปเกรดให้กูอัพซะด้วย Holy shit โอ้ของใหม่มีดี ทำดีแล้ว โคตรเท่ แต่ว่าก็ไม่มีของให้อัพแล้วครับ เฮ้ยหรือว่าเอาไอ้ธนูนี่เปล่า ไปยิงไอ้เนี่ย
The Endurance is beached on the other side of those cliffs.
เดี๋ยวผมลองไปดูกัน อะไรเหรอ
You can probably use that new bow to make your way there. Maybe on those rocks across from the dock.
ไม่อยากเชื่อใจด็อกนั้นเท่าไหร่เลย มันลากได้ป่ะ น่าจะลองอัปเกรดดูครับ น่าจะลองดู เดี๋ยวนะ ระเบิดเหรอ ระเบิดใช่ไหม ระเบิดใช่ไหม ผมว่าตรงนี้แถวนี้มันน่าจะมีทางขึ้นนะ ไม่งั้นเราคงไป เขาคงไม่วางของให้เรา อันนี้หรอกครับ หาทาง อันนี้ปะเนี่ย อันนี้ปะเนี่ย ขึ้นได้ปะเนี่ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ไม่มีทางให้กูขึ้นซะด้วย ขึ้นยังไงวะ มันต้องหาอะไรมาขึ้นอะ หรือไม่ก็ ยิงของมา โอ้ ผมว่าไม่น่าได้ ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ไปทางไหนวะ ไปทางนั้นครับ เนี่ย ลากได้ปะ ลากไม่ได้ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ สาบเปลี่ยนธนูมาใหม่ ผมว่ามันต้องได้ผลแน่ๆเลย นกร้องทำไม ร้องทำไม ต้องได้แล้วแหละ ตูม ไม่ได้
That won't work.
ไม่ได้ เมื่อกี้ก็เขียนว่าอะไรวะ New Keep Pet ดิเอาเวนอ่านไม่ทัน เอาไว้ที่หลังก็ได้ครับ โอเค ไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ ขึ้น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  โอเค โอ้โห ยาวแน่อันนี้ ยาวแน่ ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย อันนี้อะไร อ๋อ เอาใช้กับไอ้นี่ได้ด้วย โอ้ my god เจอกันคลิปหน้าซีกันครับ เดี๋ยวค่อยมาลอง บ๊ายบาย